นะครับ เสียงตันอยู่ปลายจมูกนี่ ฟังออกไหมครับว่าเสียงผิดปกติเหลือเกิน ออกหรือไม่ออกนะ ออกใช่ไหมครับ ไม่ออก โอ้โห ครับ ก็นะครับเมื่อเช้า เราเมื่อวานเสร็จจาก101นะครับประมาณ เที่ยงคืนได้เนาะพรุ่งนี้ก็กว่าจะได้นอนก็ประมาณตี 1อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บต้องตื่นแต่ตี 4นะครับเพื่อที่จะมา ขึ้นรถนะครับไปที่ขอนแก่นใช่แล้วเสร็จปุ๊บระหว่างทางที่ตั้งแต่ขึ้นรถนะครับมาจนถึงสุพรรณ ดิฉันยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยครับ ได้แค่ตอนเดินระหว่างเปลี่ยนสถานีนะครับเป็นสถานีเปลี่ยนจากเครื่องบินมาเป็นรถเปลี่ยนจากรถมาเป็นเครื่องบินค่อยได้ลืมตาดูโลกอะไรอย่างนี้เนาะก็เพิ่งรู้ตัวว่าสลบสลายไปนานเหมือนกันตอนแรกว่าจะต้องไปหาหมอไปฉีดก้นก่อนนะครับว่าจะหายทันไหมกลัวมาร้องวันนี้ไม่ได้นะครับตอนแรกคุยกันเฮ้ยกันคอนเสิร์ตอยู่สุพรรณลงพีคมากเลยกันแต่ว่าถ้าเกิดเสียงดีนะเสียงหายแล้วพีคมากเลยปรากฏว่าป่วยคู่ ก็ต้องขอโทษขอโพยด้วย แล้วถือว่าอาจ จะคุณภาพอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็อุ้ยเงินมาก็ดีใจครับ อาจจะสุขภาพไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่มีกำลังใจดีๆนะครับมาให้กันดู ก็โอเคนะครับ ฝากก่อน เก็บไว้ดีๆอย่าให้หายนะ นะครับ ตอนแรกที่สุขภาพยังดีอยู่นะครับเลือกเพลงเร็วมาเยอะแยะมากมาย นะครับตอนนี้ก็ต้องร้องตามเพลงที่เลือกมานะครับ อาจจะเห็นว่าเฮดโทนหรือว่าเสียงโหลงเสียงสูงอาจจะหายไปบ้างในบางคำบางประโยคนะครับก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะนะแล้วก็ช่วยกันร้องแบบ ลืมไปอย่างว่าลิศร้องเพลงมันเป็นอย่างนี้นะ ช่วยกันร้องเนาะเป็นว่าไปฟังเพลงนี้ดีกว่านะครับในอัลบั้ม Rit and Sen ครับกขคครับ ร้องได้กันเลย อยากส่งเพลงให้ฟังตอนที่เธอไม่ อยู่กับใคร อยากส่งรูปอยากจะโทรไป เวลาข้างกายจะมีใครอยู่ อยากส่งข่าวทุกคนที่เข้ามาชอบเธออยากเช็คดู ก็เป็นเรื่องของเธอเธอคงจะไม่รู้ฉันทำเพราะอะไร อย่าตัดใจ ก็ขออย่าเฉลย อย่าเฉลยเหตุผล ให้รู้ไว้ ขอ เก็บใจให้เธอขอ เพียงได้เจอหัวใจที่มีก็มีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร ขอ คอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันบอกกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยก็ขอ ขอเสียงเพลงนี้หน่อยเร็ว ขอ ขอขอขอ ขอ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  ถามใจเธอสักนิดเพราะยังทำผิดเธอยังคิดถึง ยังไม่น้อยที่เธอลองดูก็คิดดูวันที่ลืมฉันไป ที่จริงก็ขอใครได้เคยก้าวกลางขอใคร ฉันมีที่มาอยากให้เธอเข้าใจว่าเราจริงกัน อย่าตัดใจ ก็ขออย่าเฉลย อย่าเฉลยเหตุผล ให้รู้ไว้ ขอเพียงเก็บใจให้เธอขอเพียงขอเพียงได้เจอหัวใจที่มีก็มีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร ขอเพียงคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันบอกกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอ ขอเพียงเก็บใจให้เธอขอเพียงขอเพียงได้เจอหัวใจที่มีก็มีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร ขอเพียงคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันบอกกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอ ขอเพียงได้เจอในคืนสุดท้ายที่มีให้เธอมันเข้ามาจากข้างใน ขอเพียงขอ ทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันพอได้สักหน่อยฟังแล้วโปรดต้องไปให้กอขอขอ ขอ ขอบคุณครับ